ครับผม วันนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์ใน TikTok กับ Facebook นะครับ ที่เขาถามมาว่าทำไมต้องตัดประเก็นหนาขนาดนี้ใช่ไหมครับเนี่ยที่ผมตัดนะครับ โดยใช้แผ่นเหล็กเนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยครับ เหล็กกันหนาเลยนะครับ แล้วดูประเก็นเดิมมันเนี่ยครับ บางเนี่ยครับประมาณครึ่งมิล อันนี้สองมิลกว่าครับเผอิญ มีรถโนวาเข้ามาซ่อมพอดีครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเพราะอะไรผมถึงต้องลองประเก็นหนาขนาดนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูนะครับ ครับผมนี่ก็เป็น Honda Nova นะครับผมใส่ข้อเหวี่ยงเดิมๆนะครับ แล้วก็นี่เป็นเครื่อง Honda Nova เช่นกันนะครับผมแต่ใส่ข้อเหวี่ยง Beat แล้วก็ผมจะใช้เวอร์เนียร์นะครับ วัดแถบล้อแม่เหล็ก นี่คือข้อเหวี่ยงเดิมนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ดู แถบล้อแม่เหล็ก แล้วก็เอาปลายเวอร์เนียร์แตะกับแข้งเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ เรามาดูผมจะมาวัดเครื่องโนวาที่ใส่ข้อเหวี่ยง Beat ดูนะครับ เห็นความห่างไหมครับ ตรงปลายเวอร์เนียร์เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาบอก สาเหตุว่าทำไมถึงต้องลองประเก็นใช่ไหมครับ ก็เห็นเห็นแล้วครับทำไมถึงต้องลอง ครับผม แล้วผมจะมาบอกว่า ถ้าเราไม่ลองแผ่นเหล็กแผ่นนี้ครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่ครับลองตรงนี้นะ อ่า ก็คือว่า มาดูนี่นะครับ นี่เป็นฝาครอบล้อแม่เหล็กโนวานะครับ นี่ อันนี้เขาเรียกว่า pusher coil แล้วเห็นเห็นเหล็กกลมๆเล็กๆนี่ไหมครับเนี่ยครับเป็นติ่งนะครับ มันเป็นตัวตัดกระแสนะครับเนี่ยเนี่ยตัดกระแสยิงจุดระเบิดขึ้นไปหากล่องไฟนะครับ มันจะตัดผ่านแถบล้อแม่เหล็กตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ มันยื่นออกมาข้างนอกแล้ว แต่ตำแหน่ง pusher coil อยู่ที่เดิมนะครับ แล้วผมได้ทำเครื่องหมายนะครับเนี่ยปลาย pusher coil ที่เป็นกลมๆครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ คือมันตัดผ่านแค่ตรงเนี้ย นี่ มันตัด ถ้าเป็นธรรมชาติแล้วมันต้องวิ่งผ่านตรงกลางนะครับ เนี่ย ตรงกลางแถบล้อแม่เหล็กเนี่ยครับ เนี่ย ผ่านผ่านแถบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันมีวิธีทำหลายวิธีนะครับ อ่า แล้วผมก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่แบบว่า นี่ครับล้อแม่เหล็กมายื่นออกมาใช่ไหม สีตรงไหนก็นี่ครับ เอาหัวคาบายกัดหลบเลยครับ หัวน็อตสีตรงไหนก็กัดหลบทำเครื่องหมายแล้วกัดหลบ อ่า ใช่ครับ มันก็เป็นวิธีทำ อีกหนึ่งวิธีครับ แต่ผมตัดแผ่นเหล็กลองปุ๊บ มันก็ไม่สี แล้วก็ แถบ pusher ก็เกือบจะวิ่งผ่านตรงกลางนะครับ อ่า เรามาดูวิธีทำอย่างอื่น ผมจะมาบอกให้นะครับ วิธีที่หนึ่งนี่นะครับ เอาเท่าที่ผมรู้นะครับ อาจจะมีวิธีมากกว่านี้ เชื่อม พอกด้านนี้ ด้านในนะครับ หรือเอาเหล็กแผ่นตัดมา ประมาณสามมิลสี่มิล วางแล้วก็เชื่อม แล้วก็ล้างออก แล้วก็ล้าง ด้านนอกออกให้ความกว้างเท่าเดิม อ่า นี่คือวิธีอีกหนึ่งวิธีนะครับ เราดูอีกหนึ่งวิธี นี่ครับ กดฐานยึด pusher coil ลงไป ใช่ไหมครับสี่มิลห้ามิล แล้วแต่คุณจะกดนะครับ แต่มันก็มีข้อเสียคือ น็อตที่ยึด pusher coil มันก็เหลือไม่กี่เกลียวใช่ไหมครับ อ่า มันมีวิธีทำเยอะแยะครับและสิ่งที่สำคัญที่ผม อยากจะตัดประเก็นแผ่นเหล็กหนาขนาดนี้นะครับ คือ ผมอยากจะลองทำครับว่าผมทำได้ไหมนี่นะครับเอาแผ่นเหล็กที่หนาเกือบสามมิลนะครับมาตัดเป็นประเก็นนะครับถามว่ายากไหมมันก็ยาก มันมีผลเสียอยู่อย่างเดียวแล้วครับมันเสียเวลาผมแต่ผมอยากจะทำไหมครับผมอยากจะรู้ว่าผมทำได้ไหมนี่นะครับ เนี่ย หนาๆอย่างเงี้ยครับ แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือเผื่อใครอยากจะตัดครับเนาะมันก็เป็นแนวทางครับมันก็เป็นวิธีทำ เป็นแนวทางในการตัดเนี่ยครับมาดูนะครับนี่ครับความความเหมือนที่แตกต่างความห่างนะครับ นี่เดิมๆอันนี้ข้อบีดอ่า ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ